เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีพื้นที่กว้างนะผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับมีพื้นที่เหลือรอบบ้านไว้ปลูกต้นไม้ผลไม้ได้สบาย บริเวณโดยรอบก็โล่งๆครับพื้นที่ว่างโปร่งโล่งสบายไม่แออัดไม่อึดอัดนะครับ ด้านข้างด้านหลังก็ต่อเติมให้เรียบร้อยปูกระเบื้องเรียบร้อยครับ โรงจอดรถกว้างๆด้วยภายในบ้านสวยพร้อมอยู่มีถึง3ห้องนอนเลยครับ2ห้องน้ำ บนพื้นที่89ตารางวาพื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน168ตารางเมตร ใกล้มหาลัยด้วยนะครับ ไปเรียนกันได้ ง่ายๆครับไม่ต้องเดินทางไกลอยู่หลังมหาลัยแม่โจ้ใกล้กับสี่แยกหลิงเหมินครับใกล้บิ๊กซีใกล้โลตัสใกล้เซเว่นใกล้ตลาดสดไม่เปลี่ยวไม่กันดาร ด้านหลังครับต่อเติมเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานให้ครบๆครับ เคาน์เตอร์อย่างใหญ่เลยทีเดียวห้องน้ำกว้างมาก ราคาเปิดมาที่ 2,290,000 บาทนะครับท่านใดสนใจติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ